ดักตอนกลางวันนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถดักกุ้งได้กี่ครั้ง ดักครั้งละกี่ชั่วโมง อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดนะครับ ดูครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังหาเงินไปดูแลคุณแม่อยู่ครับ คุณแม่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ช่วงนี้ผมกำลังหาเงินแล้วก็ต้องไปดูแลท่านหลาย ๆ วัน จึงจะมาถ่ายคลิปไปดูแบบนี้ได้ช่วยกันติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปผมกันเยอะๆนะครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เช้านี้อากาศดีมากนะครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะมาดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปนี้ว่าจะได้กุ้งเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการดักกันนะครับ ว่าดักยังไงนะครับ ก่อนที่ผมจะวางตาข่ายนะครับ ผมจะเอาเหยื่อจุ่มน้ำก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะบีบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ บีบให้เหยื่อออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับ ใส่ก้อนหินลงไปด้วยนะครับหนึ่งก้อนนะครับ ในตัวเหยื่อนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็วางได้เลยนะครับ วางลักษณะนี้นะครับ เราสามารถวางให้จมได้เลยนะครับ ดักตอนกลางวันนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถดักกุ้งได้กี่ครั้ง ดักครั้งละกี่ชั่วโมง ดักกุ้งนี่ไม่ต้องดักนานนะครับ ดักแค่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ ถ้ามีตัวเชื่อผมครับ แบบนี้นะครับ อ่าได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับไปได้เยอะแค่ไหนนะครับ ผมก็มาถึงสระแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ดักกุ้งกันนะครับ ผมดักไม่นานนะครับ ดักประมาณแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณห้าชั่วโมงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ ดักกุ้งถ้ามีตัวไม่ต้องดักนานนะครับ สมมติว่าใครขยันนะครับ ดักตอนเช้าดูตอนเที่ยง ดักตอนเที่ยงดูตอนบ่าย แล้วก็ดักตอนบ่ายดูเที่ยงคืน เที่ยงคืนดูตอนเช้าครับ อ่าสี่รอบผมบอกให้เลยว่าทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ หลังแรกนะครับ หลังแรก ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ มาลุ้นกัน โอ้โหนู่นครับดู ฟองอากาศขึ้นเต็มเลยนะครับ ปลาไหมครับ โอ้โห ดูครับหลังแรก หลังแรกเข้าใช้ได้เลยนะครับ ดู ได้เป็นปลากระดี่แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งก็ได้นะครับ แต่ว่าปลากระดี่ห้าตัวครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ช่วงนี้ปลาเข้าเยอะนะครับ ปลากระดี่พวกนี้เข้าเยอะ ฝนตกด้วยแหละครับ สงสัย ฝนตกก็มีผลนะครับ ปลากระดี่ปลานิลพวกนี้ครับ โอ้โห มาลุ้นกันนะครับ ดูครับนี่ โอ้โห หลังนี้ก็ถือว่าเข้าใช้ได้นะครับ ดูครับ กุ้งนะครับ แล้วก็ ปลากระดี่สองตัวนะครับ ฝั่งนู้นครับ มีลุ้นเยอะสี่หลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ หลังนี้ดักยากนิดนึงนะครับ กิ่งไม้เยอะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ จะได้ปลาหรือว่าได้กุ้งนะครับ น้ำร้อนมากนะครับ ช่วงนี้น้ำร้อนครับโอ้โหปลาครับ ปลานิลครับไซส์จัมโบ้ครับ สองตัวครับ <laughs> ดูครับโอ้โห แล้วก็ที่เหลือเป็นกุ้งนะครับดูครับ ปลานิลไซส์สวยมากนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นกุ้งนะครับ อันนี้ขนาดปลาเข้านะครับ กุ้งก็ยังเข้านะครับ อ่าผมลืมบอกไปนะครับว่าเหยื่อรอบที่สองนะครับดูครับ เหยื่อจะหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ได้ปลานะครับหลังนี้ <laughs> กุ้งก็เข้านะครับหลังนี้ก็ดักไว้ไกลนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้กุ้งหรือว่าได้ปลานะครับ มาลุ้นกันนะครับโหฟางไว้ไกลมากครับหลังนี้ ที่ดักจะหักไหมครับ มาลุ้นกัน โอ้โหไม่หักครับไม่หัก <laughs> โอ้โหดูครับ หลังนี้กุ้งเข้าใช้ได้เลยนะครับดู โหได้ปลากระดีห้าตัวครับ ที่เหลือเป็นกุ้งนะครับดู หลังนี้เข้าใช้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับดูครับ อันนี้ถ้าปลาไม่เข้ามากวนนะครับผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะกว่านี้แน่นอนครับ เชื่อผม ร้อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เมื่อก่อนดักไว้ตรงนี้เข้าดีมากนะครับแต่ตอนนี้ดักไว้ตรงนั้นไม่แน่ใจนะครับน้ำน้อยนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมหาไม้เขี่ยเชือกก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ รู้โอ้โห ได้ปลากระดีเข้าเต็มเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นกุ้งนะครับดู ปลากระดีเข้าสองสี่หก แปด เกือบสิบตัวครับ แต่ที่เหลือเป็นกุ้งนะครับกุ้งก็ ถือว่าเข้าใช้ได้นะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับฝั่งนู้นนะครับสี่หลังนะครับ ผมว่าน่าจะเข้าเยอะนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูสี่หลังสุดท้ายกันนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว โอ้อะไรครับ <laughs> ตกใจครับเหยียบตกกิ่งไม้เริ่มจากหลังนี้แต่ว่าผมจะไปดูมาจากฝั่งนู้นก่อนนะครับ ร้อนมากครับ <laughs> ดูผ่าเที่ยงกันเลยนะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ ดักเข้าจริงนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับวิธีนี้ ผมดักเองผมก็หาไม่ค่อยเจอหรอกครับ <laughs> อ่าน่าจะหลังนี้นะครับหลังแรก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี่หลังนี้ จะได้มากได้น้อยครับมาลุ้นกัน โอ้โห ดูครับ นี่ครับ ข้าวใช้ได้เลยนะครับกุ้งกับปลากระดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ น้ำร้อนมากนะครับแต่ว่า โอ้โอ้โอ้ ติดกิ่งไม้แล้วครับ ดึงไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ติดติดเบ็ดครับ ติดอะไรครับนี่ โอ้โห ติดกิ่งไม้ครับ ดูครับโอ้โห อันนี้ได้เป็นกุ้งกับปลากระดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู หลังที่สามกันนะครับ น่าจะตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันนะครับ สี่หลังสุดท้าย ไม่ปรัวๆเลยนะครับรอบนี้ ฝนตกด้วยแหละครับช่วงนี้อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เป็นกุ้งนะครับดู อันนี้ก็หลังนี้เข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนั้นกุ้งล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูหลังสุดท้ายกันนะครับ ผลงานวันนี้ได้เป็นปลาด้วยนะครับแล้วก็กุ้ง โอ้โห ดูครับ หลังนี้ก็ โอ้ ได้ปลานิลหนึ่งตัวครับที่เหลือเป็นกุ้งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับวันนี้ผลงานที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเข้าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ <laughs> สี่หลังครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดนะครับดูครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าได้เยอะอยู่นะครับทั้งปลาทั้งกุ้งนะครับ สำหรับผมอาจจะไม่เยอะมากแต่สำหรับหลายๆท่านผมมองให้เลยว่าเยอะนะครับดู เพราะว่าแต่ละครั้งผมมาดักได้ครั้งหนึ่งสามสี่กิโลนะครับทุกวันนี้ดักกุ้งดักยากแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่เขาเห็นผมมาดักเขาก็มาดักกันเกือบทุกวันครับทำให้ปริมาณกุ้งเหลือน้อยลงแต่ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพยังใช้งานได้อยู่นะครับเห็นไหมครับข้าวเยอะอยู่นะครับดักกุ้งก็เหมือนที่ผมบอกนะครับดักเช้าดูเที่ยงดักเที่ยงดูตอนเย็นครับดักเย็นดูเที่ยงคืนอ่าดักเที่ยงคืนดูตอนเช้าสลับกันแบบนี้สมมติว่าหมายไหนมีพื้นที่เยอะๆแบบนี้ลองเอาไปใช้ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับผมบอกให้เลยว่าได้ปริมาณมากแล้วก็ได้เยอะแน่นอนครับสลับไปเรื่อยนะครับไม่ใช่ว่าดักที่เดิมนะครับสลับที่สลับที่ไปเรื่อยนะครับผมบอกให้เลยว่าวิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูแล้วก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งกันได้นะครับพร้อมที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆเห็นไหมครับนี่อะไร โหสุดยอดครับยุงครับยุงที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวครับ รับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาดักกุ้งให้ดูอีกนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับช่วงนี้ผมกำลังหาเงินไปดูแลคุณแม่อยู่ครับคุณแม่ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับช่วงนี้ผมกำลังหาเงินแล้วก็ต้องไปดูแลท่านหลายๆวันจึงจะมาถ่ายคลิปไปดูแบบนี้ได้ช่วยกันติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปผมกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับดักเข้าจริงนะครับหรือว่าใครสนใจก็สามารถสั่งเหยื่อสั่งที่ดักกันได้นะครับเป็นการช่วยเหลือผมนะครับ ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับติดตามครับผม